อิหยังล่ะคือคือคือแต่อุ้ย พี่น้อง ปาดว่าอยากเว้าหลาย เจ็บคอ ข้าวมุ่นเหรอข้าวมุ่นซึ่ง
อืมเขามน กับมันสีหนาวหั่นล่ะ
นั่นนั่นนั่นพี่น้องพี่น้องมันหยังนี่ อุ้ย นี่จังสีโดดโด่งๆสิอุ้ยพี่น้องคำกับเอาพี่น้องม่วน ไงกุ๊บ ไงง่องพี่น้อง ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยวนทางศาลเจ้าปู่เนาะพี่น้องก็อยู่น้ำซีนี่แหละครับ แต่ว่าพากันมาค่ำคำพี่น้องนี่ทีมงานก็ยกถ่าอะไรอีหยังสิ เดี๋ยวสิสิทายยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะพากันมาค่ำหลาย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยยายคั่วป่าซอยยาย ไปเอาปลาคอนซอยยายเหรอพี่น้อง สะดุ้งออกมากะสองเส้นพี่น้องสองเส้นก็แปดศอกเนาะโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายเด้ผมยันคำไปลุ้นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปครับ มาคำพี่น้องเอา ทายเท่าสิทายได้เด้อพี่น้อง แต่หมองนี้มันเข้าดีแล้วล่ะย่ำคำอ่ะ เท่าที่เคยทายถ้าเคยยกมาปะ
ใจล่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆบางหันข้าวเว้าอยู่ป่าตื่นคำเว้า คันทายสั่นก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพยายามทายยื้อไปมากที่สุดละ คันยานมันคำอะไรก็ยันแบบว่า โอ้ยมืดแท้น้อยัน ก็ยัน เอฟ ซี ว่า ทายเท่าสิทายได้พี่น้อง
อืม
อิหยังล่ะคือคือคือแต่อุ้ย พี่น้อง ปาดว่าอยากเว้าหลาย เจ็บคอ ข้าวมุ่นเหรอข้าวมุ่นซึ่ง
อืมเขามน
รู้บาทเดียวสามขีดเคยเห็นบ่พี่น้องฮอดขีดก็ฮอดบ่ติ
มันโหดดอก
ได้อยู่สองขีดกว่าพุ่นนี่นั่น เป็นแม่ค้ามาก่อนพี่น้องรู้จักดี
อืม รำคาญอันนี้แหม
ไปแล้ว อุ้ย อุ้ย ปลาสูตรเบิ้ลสองโตเลยพี่น้อง อู้สุดยอด เอาโอเคมวนอยู่คลิปนี้ มาคำไปได้กับมวน ปลาสูตรไล่กินปลาหน่อยมั้งเนาะ
มาตัวนี้อีกแล้ว มันเห่าเจ้าของมันเดะเนาะ มันอยากขึ้นรถจั่งซี้แหม คิดว่า
โอ้ยไผสิไปรู้จักนำเนาะบ่คือ
แบบว่าเขาไถนามันก็แล่นเห่าแหม
อู้สุดยอดเลย ติดอย่างเดียวว่าค่ำพี่น้อง
อือ ปลาคืออยู่ข้างนอกจั่งซั้นพี่น้อง ปลาอยู่ข้างนอก
นี่อยู่ข้างในก็หลายอยู่ปลากระแยงโคบ่หรือธรรมชาติ
ว้าปลากะแยงอีกแล้ว
ปลากระแยงโคตัวนั้นแต่ว่าแฮ่งบ่ใหญ่
โอ้ย
จั่งใด
ก็บ่เป็นจั่งใดล่ะข้อง
ระวังเงี่ยงมาให้แหม
ข้องพี่น้อง
ปลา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยปลาหยังบ่นั่นเห็นบ่นั่นนั่นแหม
ใช่ ปลามันก็แล่นยามค่ำค่ำเดะพี่น้อง ที่ว่าจักสิถ่ายได้รึบ่ได้ จักจั่งใดค่ำค่ำมืดมืด
นั่นนั่นเว้าถึงได้อะได้อยู่แล้วปลาพี่น้องแต่ว่าติดตรงมันค่ำอะย้านพี่น้องรำคาญย้านพี่น้องบ่เห็นหุ่งอืมขาวมนหลายแท้วะ
โอ๊ะ ตาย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 
เห็นจั่งซี้นี่หกโมงกว่าเดะนี่พี่น้อง
อืม นั่นดิ เขาเจ้ามาแต่ใส่เบ็ด
แม่นอยู่บ่โอ้ยอ้ายนั่นตั่วว่ามันไปอันนั้นบ่เลาไปใส่หมูทอกบ่คือเพิ่น
อันนี้อ้าย จัก
น้ำขึ้นเพิ่นก็สิหมานอยู่นั่นล่ะ
อืม น้ำขึ้น
โอ้ยคุยลามตัวหนึ่ง
<laughs> พอได้อยู่
หมานบ่ครับพี่ เอ้า เจ้าบ่ได้หาปลาคือเพิ่นบ่โอ้พัฒนา
แต่ว่านั่นสู้น้ำบกบ่ได้ดอก
น้ำมันขึ้นเนาะแม่นบ่ผมก็ว่าคือจั่งไปน้ำขึ้นนี่ซั้นเดะ
อืม
อืมเพิ่นสิเฮ็ดนาปรังเพิ่น
อุ๊ยพี่น้อง
ไม่หยังล่ะ ไม่หยังล่ะ อู้ยขาวมูล บ่เห็นนำทีมงานเลย
ขาวเปิ้นเวินอยู่ใน
เออแต่ว่าข่าวจากภาคเนาะ
ขาวเปิ้นเวินอยู่ในสะดุ้งแหมพี่น้องมันบ่โดด
เออมันคือบ่โดดบ่หยังแปลกอยู่ดีเนาะ ปลาซุมนี้บ่โดดเลยเดะเดี๋ยวนี้ แต่ว่ามุดลงอย่างเดียวเลยเนาะ
มีแต่มุดลงอย่างเดียว
หัวสูบเลยจังซี่บัดทีนี้ เป็นฝูงก็คือฝูงก็บ่เห็นเด้อเอายกขึ้นมาจั่งสิเห็นเด้พี่น้องบ่โดดบ่ดาวเลยเด้ขาวมนเนี่ย เฮายกสะดุ้งขึ้นจั่งซี้หัวสูบสะดุ้งอย่างเดียวเลย
มีแต่มุดลงน้ำ
มันบ่ต่าง อั่นมันต่างกันเนาะกับอันปลาสร้อยเนาะปลาสร้อยนี่ซูนท้องมาหน่อยเดียวโดดอย่างเดียว บ่มีมุดเด้ทางนั้นน่ะ
โอ้ยฝน เมฆไหมพี่น้อง
หือบ่แม่นฝนดอกจั่งซี้
ก็มันสิหนาวนั่นล่ะ
นั่นนั่นนั่นพี่น้องพี่น้องมันหยังนี่ อู้ย นี่จั่งซี้โดดโด่งๆสิอู้ยพี่น้องคำก็เอาพี่น้องม่วน ไงกุ๊บ ไงง่องพี่น้อง คำก็ม่วน งมๆซ่าๆไป <laughs> มืดปานใดก็งมๆซ่าๆไปพี่น้อง สู้ตายแล้วจั่งซี้ อู้ยพี่น้อง ม่วนม่วนม่วนเอา ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ม่วนไปนำกัน คนเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง <laughs> คนเก่าก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
อืม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน
เออเป็นกำลังใจให้จั่งซี้แหละ นี่ล่ะนี่พี่น้องนี่ก็ได้มีเห็นซี้แหละให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยพู้นน่ะม่วนเป็นตาหน่ายเลย
เฮ็ดแล้วบ่
มันเข้าเรื่อยๆ
เฮ็ดแล้วก็ บ่มีไผติดตามบ่มีไผมักก็ <laughs> เมื่อยเฮ็ดอยู่เดะพี่น้อง
พอโพสต์แล้วพี่น้องมาเม้มมานั่นจั่งซี้โอ้ยมีความสุขหลาย ตอบซุเม้มเด้พี่น้อง <laughs> มีความสุขหลายเดะพี่น้องมาเม้มให้กำลังใจนี่โอ้ย เมื่อยๆไปไปตอบนี่เซาเมื่อยเลยพี่น้อง ไปตอบคอมเมนต์พี่น้องไปตอบพี่น้องนี่ จั่งซั้นจั่งซี้อ่านไปพี่น้องมาเม้มนี่โอ้ยม่วน หายเมื่อยเลยบัดเถาะ จากยกสะดุ้งไปเมื่อยๆ ขอบคุณหลายๆกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ พยายามเต็มที่พี่น้อง นี่แหละยกไปนำขอบซี่นำหยังเรานี่ล่ะ ไม้หั้นไม้นี่ไปเรื่อยๆนี่ล่ะเอ้าแม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะคือเป็นคือเป็นโดดๆโด่งๆจักแหล้ว
อืม บ่
ปลาอิหยังซั้นคือแฟบๆๆโอ้ปลาเรียนไฟพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย บ่อยากตักเดะ อั่น
ก็เอาแต่ตัวนั้นนั่นตัวหนึ่งนั่น
คาบของนี่
จับเอาไว้ซะเออ
มันนั่น
ครับของมันติดแนวตากแนวตากมันเป็นฝ้ายผ้าฝ้ายมันบ่แม่นตาข่ายอันนั้นเด้พี่น้อง มันเป็นด้ายแหมว่าซะ พอเงี่ยงพอหยังมาก็ติดแฮ่งปลากระแยงนี่แฮ่งคัก ลมไว
มันบ่แม่นลมวอยเลย ลมรุนแรงเลย
หืมหืมขาวมาอีกแล้วขาวมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยขาวมูล
แต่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  อืม
ย้อนจั่งซี้ล่ะเลยอยากยกให้พี่น้องเบิ่งโดนโดนค่ำค่ำนี่น่ะ เข้าดีเด้พี่น้องค่ำค่ำมาแฮ่งเข้าดีเดะ
หม้องหั้นคือสิถูกดีเนาะ
จั่งใดอีก
หม้องขี้ดินทรายทางพู้นมันสิเป็นขี้ดินทรายแต่ว่า
ย่างเข้าไปเทิงเทิงอะ
บ่ ฝั่งทางพู้นมันเป็นขี้ดินทราย
โอ้ยเทิงเทิงเราสิไปจั่งใดบ่มีเรือ
เว้าถึงว่ามันเป็นลอดไปซีเถา ปลาคือสิหลายครับ
ซีเฒ่าก็สิบ่ปลาหลายปานหยังบ่ซีเฒ่า
โอ๊ย นั่นปลาใหญ่เลยล่ะนั่น ลุ้นทาง
แต่ว่าเราสิไปจั่งใดล่ะ อู้นั่น อู้นั่นพี่น้อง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  ปื๊ด คำปานใดก็สู้ตาย เอ้า ขาวมูลขาวมูล โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เอ้าปลาแปบใหญ่ โอ้ยปลาซิวอ้าวใหญ่กว่าหมู่ ปลาซิวอ้าวใหญ่กว่าขาวมูลแหมเงิดอยู่ดิ แม่นบ่ <laughs> ก็ปล่อย
เอ้าปล่อยไปตัวหนึ่ง
เอ้าปล่อยพี่น้อง
บ่นาน
จ้าสอง โอ้ยแฮ่งหาวยาก โอ้ยบ่แม่นปลาซิวอ้าวบ่ว่าหั้น
เออปล่อยปลาซิวาว
นั่น
มันก็ตัวใหญ่อุบาทว์ มันก็ผสมข้ามไปข้ามมา
เอาถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เด้อพี่น้อง เนี่ย
ปลา มืดแล้วพี่น้อง เห็นบ่บุ
ก็พากันมาค่ำ พามาลองค่ำค่ำ เพราะว่ามันเข้าค่ำค่ำก็เข้าอีหลี แต่ว่าติดตรงว่ามัน อู้ ปลาสูด
อุ๊ย
ต่อหน้าต่อตา
ห่า
หลุดได้พอดีเลย ซาวนำบ่ทันพี่น้อง อืม ได้ปลาขาวนา
แต่มันเต้น
พอดีละโดดเข้ากล้องมัน
รู้จักหม้องออกคัก
แสดงว่าต้องมาค่ำๆมาค่ำๆก็ได้ถ่ายได้หน่อยๆจั่งซี้แหล้วนี่ก็แต่ว่าเข้าดีๆไว้ก่อนถ่ายหน่อยๆก็สร้างให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
อย่าเพิ่งขยับขา ปลามันเดือนนี้ อืม
อืมโดดใส่คน
อืมอืมพี่น้อง
ปลาสร้อยแน่ๆล่ะคันโดดนี่โอ้ยพี่น้องเบิ่งแฮ่งค่ำแฮ่งเข้าดีสร้อยอู้นั่นสร้อยเหี่ยอุ้ยปลาสร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาสร้อย
โดดออกกับพ้องทั้งหลุดกับพ้องเอ้าพี่น้องม่วน <laughs> จั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ำๆมาก็ม่วนจั่งซี้ล่ะแต่ว่าพี่น้องสิเหลียวเห็นนำกันบ่เห็นอยู่ดอกเนาะ
เห็นพอลางๆ
อืมแต่ว่าแต่ว่าเบิ่งมันเห็นอยู่เดะ
แม่นอยู่ พอเอาไฟล์ไปออกมันมืดบ่มีเดะ
ย้านแม่นอยู่ดอก
พอไฟล์ import ออกมันมืด มันมืดกว่าอยู่ GoPro GoPro มันเหลียวเห็นก็จริง
เบิ่งในนี้ก็ชัดอยู่เดะ
อือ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 พี่น้อง
พู้นน่ะพี่น้องม่วนบ่ม่วนแท้เดะ
เอาอีกแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆพู้น
อุ้ยปลาสร้อยก็ได้ คุยลามก็ได้ ขาวมนก็ได้ เลนไฟก็ได้ ได้ซุปลาเลย
อืม
อืมนึกว่ามันบ่ได้อุ้ยปลาอันนั้นคือหลายแท้เอาอยู่ติ
บ่แม่นบ่ได้ ไปหยัง คาบของ
เออแล้วก็ว่าติดอืมอีกแล้ว
ติด เฮ็ดได้แล้ว ไปงมแยกตักอยู่ก็มันก็ช้า
ลองเอานี่ลงแล้วก็เอาเอาลงน้ำเอาอันนี้ลงไปให้มันลอยออกกันเอาได้อยู่บ่เอาลงน้ำไหมจุ่มลงน้ำไหมมันก็สิสลัดของมันออกไปแล้วมั้งเย้ยมืดบักคักบาดนี้
เอาจักเที่ยสองเที่ย
เออจักเที่ยสองเที่ยแล้วพี่น้องมืดบักคักเลย
บ่ได้แล้วล่ะ ยื้อบ่ได้แล้ว
แต่เว้าถึงปลาน่ะเข้าเรื่อยๆอยู่แล้ว
อุ๊ย
นั่น นั่น
โดดออกแล้ว อุ๊ย อุ๊ย
นั่น
อุ๊ย
พู้นน่ะพี่น้องโอ้ยพี่น้องมันเข้าเรื่อยๆเดะเดี๋ยวนี้ ปลาคาบของกระตักเอาเบิดอุบาทพะโล
อุ๊ย มี อ้าวนำพี่น้องอยู่เด้อ ย้านบ่เห็น
นี่เอาลงจั่งซี้แล้วบ่ต้องเอาปลาคาบของลงแล้วเบิ่งเอาลงน้ำมันสิลอยของมันออกเองดอก
เอาออกซะ
เอาก็เอาลงน้ำแหม
อือ อือ อือ
อืมอืม
อืออือ โอ้
โอ้ยพี่น้องเนี่ย โอ้ย ปลาเขาดีตะไนเลย โอ้ยปลาเขาดีตะไน
เอาล่ะพี่น้องมันสิมืด
เดี๋ยวอีกบาทหนึ่งใส่อีกบาทหนึ่ง <laughs> เขาดี เขาดีตะไนเลย
บ่ได้เอาไฟมาพี่น้อง เอาไฟมาปลามันก็ตื่นคือเก่า
เอาไฟมามันก็สิโอ้ยแม่นบ่แยงจั่งซั้น
อืม
คนเบิ่งก็สิรำคาญอีกล่ะ
ปลามันตื่นพี่น้อง
ปลามันตื่นไฟหั้นแหล้ว เคยเดะล่ะมีเทื่อหนึ่งตั่ว
เคยอยู่
แต่ว่าเข้าดีเดะล่ะเนาะแต่ว่ามันแฮ่งมืด
อืม
ถ่ายแบบว่าติดขัดบักคัก เอาบาดสุดท้ายพี่น้อง
โอ๊ย
นั่นนั่นโดดใส่คนแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยอุ้ยนั่นอิหยังหั้นปลาเป้า <laughs> ปื๊ดเหลืองเออเหอเลยอะปื๊ดพี่น้องเบิ่ง
อิหยังน่ะ ปลาเป้า โอ้ย ปลาเป้า
โอ้ยงามงาม
ปุ๊บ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 ลุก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 พู้น
เอ้ยโอเคเลยพี่น้องเอ้ย
ไปไปลาพี่น้องค่ำแล้ว
เอาสิได้ลาพี่น้องเด้อบัดนี้ สวยงามตามท้องเรื่องด้วยปลาเป้านี่ล่ะพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็ยกแบบว่า เข้าตลอดอะพี่น้องก็ถ่ายจนค่ำก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันม่วนอีหลีเด้พี่น้องมันเข้าตลอดเลย ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเข้าตลอด เข้าสู่บาทบางหั้นก็เข้าหลายๆก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอาเว้าหลายก็บ่ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายเอาได้ให้เบิ่งว่าสุดท้ายพี่น้องแต่ว่ามืดเด้พี่น้อง มืดเป็นตาหน่ายเด้อล่ะ
เห็นบ่บุ
เข้าบ่มันสิเข้าบ่ ก็จักแล้วผมก็วางลงหั่นติ
เออ เขาก็วางลงหั้น
เข้าคือเก่า บูดา
เขาคือเก่า
บูดา โอ้ยพี่น้องเข้าดีเป็นตาหน่ายเลยเอาโอเคพี่น้องเอามืดแล้วมืดแล้ว มืดมืดตาหน่าย